ถอยเลยบ่ผัก
เจอแล้วพี่น้อง
ไม่
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
และเจ้าก็ใส่
ป้าขั้นเอาคักปะนันบ่เฮ้ย
ใส่เฮายัง
โอ้ยขั้นปะนันบ่แม่นหรือบ่ขั้น
เออขั้นน้
เออขั้นน้ำมันออกอะขั้นขั้นน้ำมันสมัดป้าอุ้ยเออ
เอ้ยโดไอ้ผู้ล่างพักไปไว้แน่เห็ดโอ้ยเห็ด
มากอกเบิดเด้อ
มากอก
มากอกเหี่ยวแห้งนี่คนมาใส่กุ้งนี่
ำมากอกในตู้นะ
เบิดแล้ว
ค่ะเน่าค่ะ
เอาแล้วแล้วทีนี้มากอกใส่คุณเอาให้นับไปเนาะ
ป้าตัว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แนมน้องให้เด้อเดียว
กินข้าวซะก่อนจังมือ
พ่อมันก็สิใส่บ่
อืมพี่น้อง
แสบเด้อแสบเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่นะเขาว่ามี
เอาละเต้าจะยุ่งมาเต้าเป็นไปเขาอ่อนก็ได้
พระจอยบ่นี่
เออบ่ทอจอย
แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องบัดได้พระจอย
บ่จองก้อนเหรอ
บ่จืออยู่บ่พี่น้องพระจอยน่า
เขาว่าบ้าน
กินข้าวน้ำพี่น้องซะก่อน
ผมมาเอาเมียบ้านนะบ่
โอ้ยใส่ผักได้ร้ายแต่ว่ามันแซ่บ
เจ็บเด้อเจ็บเด้อเสียแต่บ่อยากสมจักหน่อยจ้า
ใส่นิ้วมือตัวเองนะโอ้โหโผล่ที่บ้าน
นี่มันขึ้นมาบ่
อามาทอดให้ปลาซิวแล้วแหละ
นี่ก็ตีไก่
ให้ป้ายุบไว้แล้วก็ยุบออกให้นะบ่าวสุกต่างหากบ่ใส่กุ้งจักดีบ่เฮ้ยเจ้านะเฮ้ย
ถ้าบกกินบ่ต้องใส่ดอก
โหดโลกลายคน
อีนางมาแต่ซื้อ
เป็นยังนี่
กินดิบบ่หรือขว
โอ้ยกระดิบตัวเนาะไปขัวมันบ่รสชาติจ้า รสแสบกระดิบนี่แหละจ้า
เบิ่งในคลิปอันอีน่าอันเตียอันพากันปนกุ้งกับลูกเพราะว่าเอาไปขัว
โดนบ่ให้ข่าว
จะหมัก
เผ็ดแห้งบ่เคยเผ็ดบ่ได้เผ็ดแห้งใส่ใส่นี้
อืมตัวนี้ขวอยู่ตัวนี้น่ะบ่กินดิบดอกปลาซิวเนี่ยก้อยปลาซิวก้อยกุ้งพี่น้องเอาอีนะพี่ชกินแล้วก็เดินทางพี่น้องเพื่อประหยัดเวลา มีมีมีงานไปต่อ
ปลาทุ่งยางมาให้เนี่ยสิห่อไปขัวนี่
พี่น้อง
มาลูกพักในกระจานนะลูกเอ้าเป็นนั่นแหละนี่นะก็เป็น
แซ่บแซ่บวุ่นวายกันพี่น้องเอ้ย
มามา
รวมญาติรวมญาติ
มีสองผ้าบ่เดี๋ยวนี้หรือผ้าเดียวนี่
ผ้าเดียวก็ได้กิโลด
เออเอา
ขาโลด
มันกินอู้เลยคุณจะเอาลงมานี่เด้อเสนเด้อ
เออเออ
ปลาซิวน่ะบ่ฮู้ลายปานนั้นบ่
น่าเจ้าพระจากต้องชุบว่าถามเลยกันกินจอย
มามาขึ้นมามาเลย
เดี๋ยวจะหมดเขากินไว้
เข้าเข้าเข้าโน่เสื้อพักมาในกระตุกนะพักเลิศพักนั้น
เดี๋ยวดองยามนะเดียว
มาเพชรมาพ่อผมไปเอาเอาขวดเรามา
โอ้ยมาคือในช่วงเราไปเก็บเอา
ใช้คือเห็นในในจากทงยางเลย
อะไรบ้างอะไรเนี่ย
แล้วเข้ามาไม่เถอะเข้ามาเข้ามา
จะไปเก็บหน่อย
นี่เพชรนี่
พักเขาบ่ลอกเอามา
เบิ่งมุมสูงพี่น้อง
ใส่อมชิ้นเด้มาหน่อยเด้ บอกกินบ่ลูกบ่
เขามีแนวกินแต่เด็ก
อ้าวบ้านสองก้อนคือกัน
มายำเกี่ยวเขาแค่เนาะ เกี่ยวเขาต่อเนาะ มานำ คนมาหาข่อยมายำเกี่ยวเขาข่อยมา
ไข่กูแล้วต้องเอาก่อนมั้ย
กุ้งน้องกระเตา
อืมก็ขนมเนี่ยก็พายไปแล้ว
เราจะเอากระตากันน้องๆเลย
ได้น้อยพ่อบ่ เอามึงเอาอีกบ่ มึงนี่เราบ่ได้กระจกเอา
เด้อกุ้งกันขัวทำกระเพาะไม่ได้ขัวทุกแห้ง
ๆไผ่นี่ไผ่ไผ่นี่
คือบ่ไข่อืมเรียกกับ
เอาไปก้อยไปก้อยแทน เพื่อแล้วมากิน
เอากิน
อืม
เป็นมาเห็นบนโทรศัพท์แบบ
เดี๋ยวมันเผ็ดเด้อ บ่เผ็ด
ปลากระเดิด
เดี๋ยวคอยวาว
กินแล้วเราเพื่อนเรากิน
วาวแล้ว
เราตัดสามท่อนสามท่อนแล้วก็ซอย
น่ามันคือบอกกินน่ะ หมูเอ้ยอย่าลืมเด้อทุดินขัวมาขอโทษมาทตุ้ยเด้อเราบอก สั่งทุดินขัวมาแล้วมาขอโทษเรา สั่งมาทุดินขัว
เอาเพื่อนนี่จะลงไปอีกบ่
เออไปเลยเนาะ
มาโทรหาว่าลงไปเด้อเปิดว่า
บ่ได้โอกาสหาบ่เห็นบ่ได้ขัว
นี่
กินยังวะ
คอยเอาหกเจ้ากับมาตะตอนนี่เจ้าหรือคอยเนาะ นี่เจ้า อันนี้คอย
เอาไปโก้ยมากินเขาแค่เรื่องอะไรตอนสั่ง
ออกไปอย่าเต้นคนงามเลยเนาะ แต่เป็นผู้ชายแต่คนไม่มอง
ถามมันเสียไปบ่ได้กิน
บ่สิกินเอาไป
กูได้ตัวไปเจียไป
มานั่นมายืนกิโลนี่
เพราะบ่เห็นทุกกุ้งเฮ็ด
โอ้ยมันกินกำลังอะนะมาดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินแซ่บ
พอไปสุกกุ้งเขาบอกเขาก็แบบนี้
เกลือไหน
ไป
แม่ใครมันอยู่เนาะ
แล้วไม่ไปแล้ว
บ่นั่งคอยบ่นั่งกินรถคอยบ่นั่งกินรถ
น่าจะเคยคนเห็นหมูตัวให้กิน
ฮะ
เราจะสมัครแล้วดูแบบ
พอแล้วนี่นี่
กินแล้วมัน
จงยังมาจงไว้บ่
กินท้องกับจองของเรา มะนาว มันอิ่มเลยกินเยอะกันมันแล้ว
ได้ไหม
กินกันยังไง
บ่จอยย่ายอยู่โตบ่
ฮะ
ย่ายอยู่โตบ่
เราประมาณ
สวรรค์บ่
เขาเห่าแล้วประมาณ
เอามันก็อันนั้นดีๆตี
ครับเอาก็สิเป็นหยังอยู่ได้เบิ่งได้
ใช่อยู่
นะ
คันบ่เบิ่งอย่างท่วมนักเขาหัน
เขาไปนะ
นี่
มะเขือ
เราก็ตามเรื่องก็ได้
เขาจะอยู่ช่องเขาไม่ใช่นะเงิน
ป้าไอ้ก้าเอาเสียลงให้เด้อป้าถ่ายคลิปอยู่ลูก
บ่เปิดบ่เปิดบ่เปิด บ่เปิดเลย
อืมน้องจุ่มแล้วเห็นไหม
จำหูมั้ย
เอาไปหนึ่งเนาะ
อืมคือกันเยอะ
ไปบ้านพ่อบ้านแม่ครับพอแล้ว
น้ำมันยังเนาะ
อยู่ดอก
ไปดิบอ่ะ อืมแม่นแล้วนะเถอะ
พ่อแม่ในหมดเกิดจริง
มันต้องเบิ่งได้ไม่เสียเขาคือขนม
อยากจำหูผูก
พอพอ
ต่อมึงอัน
บุญคือเมื่อบุญ
พ่อน้องเลย
ดัง เดี๋ยวจะหูลูกผม
จะบ้านคุณเบิร์
บริหารทำกู
มันไม่อยู่กับไข่ป้าประจ่าเผาเด้อจะแอวเด้อ
อืม
ขึ้นมา
ไปกินข้าวไปนี่
มันคือของมึงงามเด้อ
อืม
อ่ะหมดละ
บ่กิน มันอิ่มขนมเลย
เอาไข่
เอาว่ามันอิ่มขนม
กินหลาย
ไปบ่กินยาเขากินเอง
ขนมมันนี่ขนมมันยังเกาะอัน แบบขนมไข่นี่แหละ
ขนมเพชรต้องให้เดียว
อืม
มันเป็นของเหลียด
ตาดองคนหนา
ของผู้ใหญ่ของกระเบ
อย่าดองนะ
ป้าปากแล้วปาก
ใครคือเก่งแท้
กินกินหัวไป จองเกาแล้วบ่
นี่
แม่สาวกับไผ่ที่นี่เขา
มันมาเมาเขามา เบี้ยเบี้ยเขาบอกกินมันมาเมากินแล้วมันมาเมาไปเอาเบี้ยอะไรมาอีก
ไม่เล่า
กูเป็นมักสนุกไผ่
ขอเจ็บท้องแล้วล่ะกินเบียร์เวียนนะ
กินเหล้าอีกเขามันจะ เมาเขามา
มีกินนะ
ได้ตัวละแนว
นี่เวียดมดหกแจ๊ด
เอามาให้ดีเบิ่ง
เขาก็ซื้อมาแก๊สหนึ่ง
สมอ
ตลอดไอ้มากินดูน้ำหมากอันนี้เด้อ
สมอฮะ
ถ้าปอกไปอยู่
เขาป้อมบ่เป็นนอนร้านหนึ่งเดือนนี่ สมอ ยำเข้าไปกับ
ที่ได้ข้าวเจ้าแล้วสิพอชื่อตารางเดียวแล้วเบียร์ ถ้าเราไม่ได้ข้าวเจ้าแล้วสิ เยียดกับมดหกแก๊ส กับเบียร์ ลาวกับมดมดช้องกับสี่แก๊สนึง
ยอด
ร่างนึง
มากที่สุดทัก
ดองยาว่ะกินกล้วยว่ะเว้ยเขากินหมด
เขาติ๋วก็ไม่ได้เขากิน
เขาบอกนิ้วกับช้างสอบ เอาที่เขา
มันไปได้บุญกับมดอันแก๊สนึงไปแล้วสี่สองบาท
ปืน ปืน
ขึ้นมาเมื่อเช้านี้ จะออกมาก่อน
ปืน ปืน
นี่ได้แต่กินกัน <coughs> ก้อยปลาน้องกระเต้าฮะ
จะปีแล้วเลยกิน
ตอนนั้นลืม
กินอิ่มๆเลยนะ
เขาโปกเขา พวกชื่อน้องเนี่ยเขาการ เป็นเขาสอนทายเนี่ย ปลาคอบ้างก็
เขาเจ้าไปได้มากครบพิมพ์เขาเจ้าได้ เมื่อเขาหายเขามาหาบอกเขาเจ้า เขาจะมาครบพิมพ์เขาเจ้าให้หมอ
กินแล้วก็ไอ
ส่วนบุเพชรจัดไปทำ
เอาแล้ว
บุเพชร แจกับ
ใหญ่ก็เอามาที่เบอร์กิน ไม่อยากว่าไม่ขานโต้มือแย่มาอยู่
ทำหน้าเป็นตำรวจตั้งหน่อย
ถ้าแม่ไปจะมาหุ่งบ่
นี่เบิดเลย
ปล่อยมันไปจะไปกอดมันมาอยู่นะ
แต่ที่ไปจองกันเนาะ มันสัตว์โผล่มึงยาอย่าพูดตาเบิ่งวิรกรรมแต่คน
บุญไปเลยให้ป่าโทรหามีบุญนี่มีบุญอยู่แล้วบ้านจะบอกมันมีบุญได้
จักอะไรบักเดียวจะได้หมูมึงเอา บักเดียวไปบ่ปะ บรรเลงเลยนะ บันเทิงเลย
กะ
จำ
พาไปเบิ่งปลา
เดี๋ยวหยุดนี่อีก
ประกาศไม่ก็ใหญ่ก็แห้ง
เออแต่เบิ่งแต่เบิ่งไปเห็นคงอีกนะ
เพราะวางความแม่กับป้าให้เวียด
บุญคือบ่มึงอ่ะ
อยากน้องว่าแม่จะไปน้ำเฮาเลยเฮาไปน้ำ
แม่เมื่อย
ขับเรามือนำ
โฉกันแล้วบอกให้ไปเอาไปคนเดียวแล้วพอ
ไปโสกันพอนี้ก็เมื่อบ้านแล้วเพิ่นเลยเมื่อเฮ็ดกินอยู่บ้านเขาไปหาเพิ่นเลยเมื่อเฮ็ดกินเฮ็ดยาอยู่บ้านน้ำหมูเมื่อเขาเฮ็ดบ้านคือได้เมื่อเมื่อจะคือ
เราเป็นกลางเป็นคืนก็ยัง
เอาเลย
เอาไปให้มันโลดไผ่ดิอันน่ะตักไปให้มันละลายเลย
ในช่วงเกิดคือเก็บเอาเนาะเท่าไหร่แม่มาแกะมัน
ยังเหรอ
มันไม่เพียเนาะ
เดี๋ยวแกก็นี่ เออทำกินนั่นเลยก็
นี่จอย ยุกยุกยุก
คอยย่าบุญคอยที่ข้างกันบัดเมียนั่น โอ้โหเก็บกระดาษมาหน่ายเนาะ
ตัวแบบแบบกระแทกบันนึงพี่ยาก็แม่ก็บ่ยาแซ่บคือว่าโอ้
ลืมเอามาขวเมื่อกี้เลยแม่นะ
เออ
โอ้ยอีน่ะยำเขาไปน้ำลังจ้ะ
ขี่รถไปแล้วกันนำกินหลัง
จะเอาอยู่บ่
จากน้ำมันดิ
จะบ้าจะบ้าเอาเนื้อ
อืม ไม่เอาครับ
ตั้งมือเอามากิน
โอ้ย จับกันเริ่มเริ่มเริ่มแซ่บแซ่บ
ยังจังว่าหาหา
ไม่กัด